นี่ครับบรรยากาศรถไฟนะครับ ออกจากสุไหงโกลกมาแล้วนะครับ ได้สักพักใหญ่ๆแล้วนี่กระจกจะมัวๆหน่อยนะครับ ผมบนนทป1081นะครับ นะ นี่ครับ นี่ตั๋วผมนะนี่ตั๋วขาล่องนะ นี่ครับ นะเก็บไว้ก่อนนะ เผื่อเขามาตรวจนะครับอันนี้ข้าวหมกผมนะครับ ที่กินเอาไว้นะครับ เนี่ย นะครับผมซื้อเอาไว้ตั้งแต่ สถานีไหนแล้วก็ผมก็จำไม่ได้แถวๆก่อนเทพาจำไม่ผิดนะผมซื้อบนรถเนี่ยแหละ ก่อนถึงเทพานะครับ ข้าวหมกไก่ นะแต่ก็ใช้ได้นะกินไปแล้วครับ นะครับ นี่ครับผมได้เตียงล่างจริงผมต้องนั่งฝั่งนั้นนะครับแต่นี่ยังไม่มีคนผมก็เลยนั่งไปก่อนนะแต่ถ้ามีคนขึ้นฝั่งที่ผมนั่งเมื่อไหร่ผมก็จะย้ายที่นะครับ แล้วก็ ในนี้ยังมีขนมหม้อแกงเหลืออยู่ นะครับ นี่ไอ้นั่นไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวพอกินขนมหม้อแกงนี่เสร็จก็ทิ้งเลยนะ ครับซื้อจากเพชรบุรีนะครับ นี่ครับผ่านป้ายหยุดรถแล้วครับ มา นี่ครับผ่านแล้วครับไปหนึ่งป้ายแล้ว นะครับเดี๋ยว ต่อไปก็น่าจะเป็นสถานีสุไหงปาดีนะครับ โอ้ยรถโยกหน่อยๆครับขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ บนทป1081นะครับเป็นแดวูครับแดวูผอมครับหลังคาโค้งครับ มา นี่ครับบรรยากาศข้างทางครับแต่มันอาจจะมัวเพราะกระจกครับนี่นะ กระจกมันเป็นฝ้าจากไหนไม่รู้หรือกระจกผมก็ไม่แน่ใจมันกระจกมันเป็นอะไรหรือเปล่าครับเห็นมันมัวๆอย่างนี้ นะครับ เป็นรถนอนปรับอากาศนะครับ แต่ผมนั่งใกล้ประตูครับเสียงมันเลยดังไปหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับโปรดติดตามได้ในช่องหลงวิว by Che Thongtua นะครับนะฮะผมเปลี่ยนชื่อจากช่องเด็กหมู่บ้านครูรถไฟไทยไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ โปรดติดตามได้นะครับใช้ชื่อจากช่องเก่านะครับ